ทำไมได้ยินเสียงเหมือนมีมีคนกำลังหัวเราะหรืออะไรวะ ให้ความรู้สึกเหมือนลิฟต์เต็มเหรอ น้ำหนักเกินอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แต่กูมาคนเดียวนะ แสดงว่าไม่ได้มีกูอยู่คนเดียวดิทีเนี้ย เออ กูเดินขึ้นบันไดดีกว่า เดินขึ้นบันไดมึงยังตามกูมาอีกบ่เราอยู่ชั้นสี่ เดินขึ้นก็ได้ ไม่ได้แบกอะไรเยอะ แบกเบียร์มานิดหน่อย แล้วทำไมลิฟต์มาเปิดที่ชั้นสี่วะ กูลองเหยียบสิ มึงยังตีดหรือเปล่า แสดงว่ามันยังไม่ออกมา ปกติ ปกติ ที่เกาหลี มันจะมีผีได้ยังไง เกาหลีต้องมีโอป้า ลิฟต์ใช้งานได้ปกติแล้วตอนนี้ ดึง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  ปกติ กูยังไม่ได้เข้า บ้าบอคนละครั้งมันไม่มีแบบเออผีที่ไหนเขาขี้เกียจเดินแล้วขึ้นลิฟต์หรอกจริงลอยไปได้ไงลอยไปได้ก็ไม่ต้องเสียเวลาขึ้นลิฟต์หรอกรออะไรเยอะแยะใช่ไหมสบายสบาย เออ ช่วยด้วยครับลิฟต์ค้างครับพี่กูรู้สึกว่าลิฟต์เนี่ยแม่งมีผีสิงแน่เลยกูใช้บันไดดีกว่ากูว่าใช้ลิฟต์ก็ยังน่ากลัวนะแต่กูว่าบันไดน่ากลัวกว่าลิฟต์เยอะดีว่ะแล้วมันเป็นไฟอพาร์ตเมนต์เป็นไฟ automatic อะครับอ่า อย่าเปิด เอ่อนี่ยังชั้นสามอยู่เหรอว่ากูขึ้นมาหลายชั้นแล้วนะบังคับให้กูเข้าลิฟต์เหรอมีอะไรจะคุยกับผมหรือเปล่าครับพี่ไปชั้นสี่เนาะหลังเบียดเลยหลังหลังเบียดลิฟต์ก่อน ระบบลวนลิฟต์กดเปิดปิดกดกดเองกดยกเลิกเองกดเองชั้นสี่มึงอย่าไปแย่งกูกด ใครเคาะครับ โอ้ยเสียวฟันครับ หยุดทำครับเออเข้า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 มาได้ครับ มือใคร ไม่ใช่มือเพื่อนกูสลบแม่งเลยเฮีย